สวัสดีค่ะ พี่กุ้งคะมาส์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งนะคะ สามารถใช้เฉพาะคนเป็นสิวไหมคะ หนูผิวดีค่ะ แต่หนูเห็นโฆษณาแล้ว หนูเห็นรีวิวแล้วหนูรู้สึกอยากใช้มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะลูกพี่กุ้งก็ไม่ได้เป็นสิวนะคะ คนไม่เป็นสิวยิ่งพอกผิวยิ่งดีนะคะ ย้ำนะคะ คนไม่เป็นสิวยิ่งพอกผิวยิ่งดีนะคะ ยิ่งพอกผิวยิ่งแข็งแรง ยิ่งพอกนะคะ คุณจะได้ผิวที่แบบว่า ฟินมากๆสำหรับการเปิดผิวนะคะ ให้กับคุณแล้วก็ได้ผิวที่แข็งแรงเวลาคุณไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ไหนนะคะ ต่างประเทศคุณก็จะไม่เกิดอาการแพ้ผิว แพ้น้ำแพ้ครีมนะคะ ถ้าคุณมีมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ ในการพกติดบ้านนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ในการพอกผิวอาหารเสริมให้กับผิวของคุณนะคะทำง่ายๆด้วยแค่พอกทุกวันนะคะ พอกทุกวัน สามสิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจัดจำหน่ายของแบรนด์มาดามกิกกี้ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ใช้ดีบอกต่อให้พี่กุ้งด้วยนะ